เอาละครับ สวัสดีครับผม <laughs> ก็เจอกันแล้วนะครับกับนายแทนนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทน นะครับ ก็หลังเลิกงานก็ต้องทำกับข้าวกินนะครับ วันนี้มื้อเย็นอยากจะทำกินนะก็คือเมนูเบาๆนะครับ ก็คือ เราจะกินยำมะเขือยาวครับ มะเขือยาวเนี่ยครับผมเอาไปเผาด้านนอกแล้วนะครับ จากเตาของผม แต่ทีนี้ผมก็จะต้องทำการลอก มะเขือเผาเนี่ยแหละครับ <laughs> มะเขือเผา ยำเมียบ่น <laughs> แต่ของผมไม่มีใครบ่นนะ ทีนี้ก็ค่อยลอกครับ ผมว่าเวลาลอกในน้ำนะครับ มันค่อนข้างลอกง่ายนะครับ มันไม่ใช่เทคนิคอะไรใหญ่ใหม่หรอกครับ เพราะว่าเปลือกที่เขา เนี่ยครับที่เขาโดนเผาเนี่ยเขาจะมีการร่อนอยู่แล้ว เวลาลอกจะได้ดึงออกง่ายๆนะครับ <laughs> ง่ายบ้างยากบ้างนะครับ แต่ค่อยๆลอกนะครับ เนี่ยครับ เหี่ยวเชียว <laughs> มะเขือเผา เหี่ยวมากอ่ะ เหี่ยวแล้วนุ่มด้วย แต่หวานนะ ไม่รู้เขาเอาไปเปรียบกับอะไรนะครับ <laughs> ยำเมียบ่น แล้วก็ผัดผัวเบื่อ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาต ขอ <coughs> จัดการกับ มะเขือเผาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ เอาละครับ หลังที่จากที่ผมเนี่ย ลอกของผิวของ มะเขือยาวที่เอามาเผาจนเหี่ยวแล้วนะครับ ต้องลอกด้วยความเบามือนะฮะ ระมัดระวังเขาหน่อยนะ แต่ทีนี้ก็มาปาด ส่วนขั้วนี้ออกนะครับ ต้องทะนุถนอมนะครับ แต่ทีนี้ก็คือหั่นเตรียมไว้เลยนะครับ เบามือนะจ๊ะ <laughs> ทนุถนอมเขาด้วยนะครับ มันเหี่ยวและนุ่มมากจริงๆ แต่หวานฉ่ำมากครับผม เอาละ พักไว้ก่อน ทีนี้ก็ขึ้น ถึงขั้นตอนของการทำน้ำยำแล้วนะครับ <laughs> น้ำยำก็ง่ายๆเลยครับ เริ่มต้นที่ ความเค็ม นะครับ จากน้ำปลาแท้ตา หอยนางรม จัดป่าประมาณ1กระบวย แล้วก็ น้ำเชื่อมที่ผมทำไว้นะครับ 1กระบวยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว ก็ทำเหมือนน้ำยำทั่วไปแหละครับมีความ เปรี้ยวความเค็มความหวานนะครับ แล้วจริงผมจะชอบความชุ่มฉ่ำของความเป็น น้ำกระเทียมด้วยน้ำกระเทียมดองด้วยนะครับ ขอสัก2ช้อน เวลาราดลงไปมันจะได้ฉ่ำๆนะครับผม เอาละ ที่ผมใช้น้ำเชื่อมเพราะว่ามันจะเร็วครับเพราะว่ามันไม่ต้องรอให้น้ำตาลละลายนะครับ ถ้าเกิดใครทำยำบ่อยๆก็เชื่อม น้ำเชื่อมใส่กระปุกแบบนี้ไว้ครับก็ดีนะ ไวดี ความหวานความเปรี้ยวมาแล้วความเค็มขออีกนิดนึง ปรุงรสชาติตรงนี้ให้ได้ดั่งใจก่อนนะครับผม หลังจากนี้ก็ตามด้วย พริกขี้หนูซอยของผมนะครับจัดเต็มนะครับเรื่องงานยำ แล้วก็ตามด้วย หอมแดงซอยแต่วันนี้ผมใช้หอมแขกนะครับ หอมแดงผมหมด ใช้ได้ฮะใช้แทนกันได้นะครับ เป็นไงสีสัน หอมมากค่ะหอมมะนาว น้ำลายแตกไปหมดแล้วเนี่ย ชิมอีกที พอพริกกับมะนาวมันอยู่รวมกันนะครับกลิ่นของเขานี่จะ โอ้โห พอเลย perfect ทีนี้ผมก็จะลงกุ้งรวนนะครับแล้วก็น้ำที่รวนกุ้งนิดหน่อย เพิ่มความหอมนะครับ จะเสร็จแล้วเมนูนี้ เสียเวลาตอนเผามะเขือให้นุ่มเนี่ยครับ จะว่าไปมะเขือเผานี่ก็ เวลาเผานี่ เอาไม้ แหลมๆมาทิ่มเข้าให้ทะลุด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ระบาย ความชื้นออกมา จะได้ไม่แตกนะครับ งั้นขอเวลาจัดจานแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วครับทีนี้พอเตรียมการจัดจานเรียบร้อยแล้วก็ จัดจานของผมจะลง กุ้งแห้งทอดด้วยนะครับ ทอดกุ้งแห้งที่ผมได้มาเนี่ยผมซื้อมาจากร้านพี่ออนนะครับ โลละ ขีดละ70 บาทอ่ะ เพราะว่ามันไม่เค็มมากกำลังอร่อย กรอบ แต่ทีนี้ก็ ไข่ต้มผมมีแล้วนะครับ ก่อนทีนี้ก็จะราดน้ำยำแล้วครับ ราดให้ฉ่ำเลยนะครับ มะเขือเผาเหี่ยวๆเนี่ย มันจะได้สูดดูดน้ำซอสไอ้น้ำยำไป อยู่ในตัวเองให้ฉ่ำนะครับ เวลากินจะได้อร่อย เมนูยำผูกเมียบ่น เอาละครับ แค่นี้ก็ได้ละครับ ผักชีโรยหน้านิดหน่อยตามสไตล์วัฒนธรรมของไทยเรานะครับ เพื่อความงดงามใต้เสื่อนี่ฝุ่นเพียบ <laughs> นี่แหละครับ เมนูแสนง่ายนะครับ ยุ่งยากนิดก็คือตรงที่ว่าเผา มะเขือนั่นแหละครับ ถ้าอย่างอื่นไม่ยากเลยครับ บางคนถ้ามีหมูสับจะใส่หมูสับลงไปด้วยก็ได้นะครับ ยิ่งนัวเลย งั้นเอาเป็นว่า วันนี้ ทำเมนูง่ายๆเบาๆตอนเย็นครับ เมนู ยำมะเขือเผากุ้งสด <laughs> หรือว่ายำเมียบ่น <laughs> งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ <laughs> แต่แทนต้องกินข้าวแล้วครับผม สวัสดีครับ